คุณผู้ชมสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ ก็ถือโอกาสสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับเพจอีสานนิวเพจขุมทรัพย์พญานาควันนี้นะครับแอดมินเดินทางมาที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงบ้านรุนนะครับตามตัวเลขแนวทางพญาบึ้งให้โชค นะครับพญาบึ้งให้โชค ให้โชคบ่อยนะครับและให้โชคทุกงวดงวดที่แล้วนะบนล่างนะครับเรามาแล้วนะครับทุกคนนะครับ เริ่มมืดแล้วนะครับมืดแล้วเริ่มมืดแล้วนะพิทัศน์ไปแล้วตามพิทัศน์ไปนะครับ วันนี้เรามาขอแนวทางพญาบึ้ง ถ่ายทอดสดทางเพจ อีสานนิวนะครับทุกทุกคนนะครับ สัญญาณไม่ค่อยดีด้วยตัวนี้
นี่ผมหายหมดเลยเนี่ย
เน็ตเป็นไงเนาะวันนี้สัญญาณเน็ตนี่มีอุปสรรคแล้วนี่
เลยเนาะ
เริ่มชัดเลยครับ
สาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมสมเรียบ นางพญาบึ้งนี่ก็ งวดปีมุนก็เราเอาออยงวดก่อนก็ให้ สี่สามห้าเจ็ดสองศูนย์ก็เวียเตราเราเอาตั้งบนตั้งล่างงวดนี้ก็เจ้าส้มติดจนติดดัชนำสมัยเตราที่เด้องวดนี้สมประมุยตู้ติด น้องใบเด้อเราเอาจริงหมอสาธุสาธุ
สาธุสาธุ เปิดมีน้ำส้มน้ำแดงนะครับแล้วก็ ฝาอะไรครับเนี่ยเอาไว้ก่อน ตรงกันหรือเปล่าน้องเนี่ย
สองหนึ่งสาม
สอง สวัสดีครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับวันนี้ก็เรามาเอาพญาบึ้งกันนะครับ มาสรุปเลขพญาบึ้งแต่ว่าพญาบึ้งไม่เอาออกมา
ครับก็นานนานพอสมควรจน
นี่ แบตหมดเกลี้ยง
แบตเตอรี่หมด อะไรต่างๆ
พญาบึ้งไม่เอาออกมาเลย
ตอนแรกว่าง่ายแต่อันนี้ไม่ง่ายแล้วพญาบึ้งไม่ให้
ครับ
ก็เลยเอา ไฟว์ เอ็ม แทน ครับรอดูจังหวะโอกาส
มาเอาอีกรอบหนึ่ง
มาเอาอีกรอบหนึ่งน่าจะเป็นวันพระหรือวันโกนนี่แหละ ประมาณนี้ต้องดูวันที่ก่อน
หลายคนก็บอกว่าเอาเลยพญาบึ้งง่ายเอายังไงเท่าไหร่ก็เอามาที่ยังไม่ใช่เลย็
น่าจะ ก ก็มีอยู่พี่มีอยู่บางบางท่านอาจจะไม่รู้เนาะพญาบึ้งเป็นยังไง
ครับ
บางท่านบอกว่า รูพญาบึ้งเราใส่เท่าไหร่มันก็ต้องเอาออกมาหมดอันนี้ไม่ใช่ รอตั้งตั้งแต่เวลาสิบเจ็ด ใส่ไปอันนี้ก็เวลาประมาณ
หลายทุ่มแล้วจำไม่ได้
สิบแปดเกือบหนึ่งทุ่มอีกสองนาทีก็ประมาณสองชั่วโมง
สองทุ่มเนาะ
ครับไม่เอามาแต่แบตเตอรี่หมดก่อนถ้าแบตเตอรี่ไม่หมด
อาจจะต้องรอ
ก็จะรอประมาณสองทุ่มหรือสามทุ่มจนเอาออกมา จนยอมแพ้แต่อันนี้แบตเตอรี่หมด
แล้วเราก็อยู่ไม่ได้เลยยุงก็เยอะ
ครับก็อยู่ไม่ได้ยุงเยอะคือมีอุปสรรคตั้งแต่เริ่มแรกเลยนั่งปุ๊บยุงมากัดปั๊บก็เลยต้อง เอาเฉพาะ
อืม
ไฟว์ เอ็ม วันนี้ ไฟว์ เอ็ม ก็
ก็ถือเลข
สองหนึ่งสาม
ก็ถือเลขสวยทุกคนอ่ะเดี๋ยวขยาย
ครับ
เอฟ ซี ดูก่อน
อันในฝาเอ็มที่เปิดฝาถวายเจ้าที่เจ้าทางเจ้าที่เจ้าทาง ตรงรูพญาบึ้ง
ครับ
ครับก็เลยเอาตัวนี้มาก่อนเนาะ เอฟ ซี ลองไปลาวดูก่อนก็ได้
ไปเที่ยวฝั่ง
วันพรุ่งนี้วันศุกร์
ไปเที่ยวฝั่งโค้งดูก่อนเนาะ
ครับไปเที่ยวบางโกงก่อนก็ได้แล้วก็ ให้พิมพ์รออีกทีหนึ่ง
พิมพ์รอพญาบึ้ง
พญาบึ้งยังไงก็ต้องเอาเอาให้ได้วันพระ วันนี้ท่าน
เพราะว่า
ไม่ให้โอกาสเลยแบตเตอรี่เตรียมไว้พอดีชาร์จไม่เข้า
หมด
ครับหมดเกลี้ยงเลยของผมก็ ลืมสายชาร์จอีกอยู่ที่บ้าน พอดีไปบ้านเมื่อเช้าไปทานข้าวก็เลยลืมอยู่ ที่บ้านก็ ครุขระนิดหนึ่งวันนี้
ก็เธออุปสรรค
ครับก็ถือว่าหลวงปู่ยังไม่ให้เอา
ท่านยังไม่ให้
วันวันนี้จะเป็นวันพฤหัสเนาะ
หรือว่ายังหาเลขไม่เจอบ่
ยังหาเลขไม่เจอ
ต้องรอเลขที่เข้าที่ถูกจริงๆ
ครับ ก็หลายอย่างไม่ว่าเลขฝันไม่ว่าเลขอะไรก็รอก่อน
แล้วความฝันพิทัศน์ตัวงวดนี้
ครับ ครับงวด
ฝันยังรอให้รอใช่ไหม
งวดนี้คือมันได้แล้วเหรอพี่แต่มันมันไปตรงกับเลขที่เขาออกเลขดังมันเลขผมประมาณไอ้ สามห้าแปด
อืม
ครับ
เลยไม่เอา
เลยไม่เอาไม่เอาดีกว่าเขาไปโดนเลขดังเดี๋ยวเขา
อืม
หาว่าเราไปเอาเลขเขามาออกอีก
ครับ
ก็คือวันนั้นที่ผมจะออกกับพี่คือฝัน ฝันช่วงนั้นไปที่บ้านแม่แม่เลขที่สามสิบแปดโอ้ยสามสิบห้า
อืม
ก็ไปหาอันนั้นก็คร่าวๆเนาะแต่พอดีเลขไปเข้ากับ ห้าแปดแปดห้าผมก็เลยเอาขอหลวงปู่ขอเอาไม้ดีกว่าขอไม้ดีกว่า
ครับ
ครับขอไม้หลวงปู่ ก็เลยขอหลวงปู่ใหม่บางทีอาจจะออกช่วง เลขฝันก็รอกลางๆ
กลางๆเดี๋ยวเดี๋ยว
ดีกว่ารอพร้อมกันดีกว่า
ครับอันนี้ยังไม่ออกยังไม่ปล่อยนะเลขความฝันพิทัศน์ยังไม่ปล่อยงวด
ยังยังยังไม่ปล่อยครับยังไม่ปล่อย
งวดนี้
คือมันยังไม่ชัดคือได้แล้วแต่ ไปตรงกับเลข ดังเขาบอกว่าเลขดังผมเลยขอยกเลิกไม่เอา บอกหลวงปู่ว่าหลวงปู่ไปเจอเลขดังส่วนมากก็ไม่ค่อยออกหรอกห้าแปดแปดห้าเนี่ย
อืม
เลขผมสามห้าแปด แต่พอดีไปเห็นใน เอ่อโทรศัพท์เขาออกว่าเลขของ พี่คนนั้นออกอะไรเก้าแปดห้าอะไรมันเหมือนกันแล้วก็เลขอีกคนหนึ่งสาม แปดห้าหรือสามห้าแปดเหมือนกันผมเลยขอหลวงปู่ขอไม้ดีกว่า
อืม
ครับ
โค้งใหม่จะลงปูดีกว่าเลข
ครับขอไม้กับหลวงปู่ดีกว่าก็อย่า อย่าว่าผมเนาะเพราะผมบอกกับหลวงปู่แล้วหลวงปู่ไม่เอาดีกว่าเพราะมันเข้ากับเลข ดังเยอะกลัวไม่ออก
แต่ถ้าเราออกก่อนก็ไม่ว่ากัน
ครับถ้าผมออกช่วงต่องวดที่พี่มาวันนั้นอันนั้นโอเคแต่พอดีผม ก็เหมือนหลวงปู่ไม่ให้ออกเลยพี่ผมจะบอกว่าพี่ผมฝันแล้วพี่ถามก็ ยังไม่พร้อมวันนั้นผมปวดท้องด้วย
เรา ไม่สบายอืม
ครับไม่สบายพูดก็ไม่ค่อยออก ที่ให้เลขลาเมื่อวันที่สิบเก้าเนาะวันนั้น อันนี้ก็เอา เลขฟ้าเอ็มก่อน
เลขเลขฟ้าเอ็มรูพญาบึ้งนะครับเนี่ย
ครับ ครับรูพญาบึ้งก่อน ฝาเอ็ม สอง อะไรสองหนึ่งสาม
สองหนึ่งสาม
เลขสวยอยู่ก็
สองหนึ่งสามหรือว่าสองเจ็ดสามก็ได้นะ
ครับถ้าพูดจริงๆเนาะ
แล้วแต่ ครับ
สองหนึ่งแปด
เออสองหนึ่งแปดก็ได้
ครับ
หรือ
แต่เลขผมชอบนะหนึ่งแปด สองหนึ่งแปด
ผมแปดกับสามตัวเดียวกันนะครับทุกคน
ครับ
เลขของหลวงปู่
สองหนึ่งแปด สองเจ็ดแปดมันเหมือนกัน
ครับผม
ก็เอาแบบนี้แหละสองหนึ่งสามสองหนึ่งแปดก็พอแล้วเดี๋ยวเยอะครับเอาไม่ได้
เลขเราจะไม่เยอะนะครับทุกคน
ครับ
ทุกครั้งเลขพิทัศน์จะไม่เยอะนะครับดูประมาณนี้นะครับไม่ใช่ว่าเลข
ครับ
เขียนว่าหางเดียวนะครับ
<laughs>
ปล่อยทางอาทิตย์ไม่ใช่นะครับไม่เลยประมาณนี้นะครับ
ไม่ครับเพราะ คือเลขผมไม่ว่าแต่
ตัวเดียวหางเดียว
YouTube ช่องไหนมา อย่างสมมุติว่าผมให้สองหนึ่งสาม
ใครมา
YouTube คนที่สองผมก็ให้สองหนึ่งสาม YouTube คนที่สามผมก็ให้สองหนึ่งสาม
นึกว่าสองหนึ่งสี่
เอ่อถ้าให้อย่างนั้นมันก็เข้าทุกงวดพี่
ยูทูบคนมาที่ห้าก็สองหนึ่งห้าไปเลย
<laughs> ครับก็เอาตามที่เราเห็นแต่ถ้าเพิ่มผมก็บอกว่าเพิ่มพี่วันนี้เพิ่มนะ เพราะเห็นเมื่อคืนหรืออะไรสองตัวเพิ่มแค่นั้นพอไม่ต้องเพิ่มเยอะ
ครับ
ครับถ้าผิดเราจะได้ไม่ต้องหมดเยอะแต่ถ้าถูกก็ขอ จะได้ทุนน้อยๆแต่ได้กำไรเยอะ เนาะเลข
ก็เลขที่พิทัศน์จะปล่อยเดี๋ยวเอาคันห้าคันก็เอา ใบสีมาถวายก่อนมีเจ้าภาพอยู่
ครับ ก็รอวันนั้นด้วยก็ได้แต่
มาปล่อยวันนั้นเลยเนาะเปิดเลยให้ เอฟ ซี เลย
คร่าวๆคร่าวๆสองตัวก็สี่หกผมบอกแค่สี่หกตัวเดียว
โอ้ปล่อยสี่หกตัวเดียวใช่ไหม
ครับสี่หก
เขียนให้ เอฟ ซี ก็ได้พี่ทัศน์เลย
ครับ
ข้างหลังก็ได้อะสี่หกปล่อยก่อนคร่าวๆสี่หกสองตัวก่อน ข้างหลังข้างหลังฟังนี้ก็ได้คนละฟังก็ได้เออนั่นแหละ อันนี้ไม่ตรงเลขใครเนาะสี่หก
ครับไม่ตรง
สองตัวปล่อยแล้วสี่หกนะครับทุกคน เดี๋ยวรอใบสีมาถวายเสร็จแล้วก็จะปล่อย ชุดใหญ่ ชุดเต็มฉบับ ชุดเต็มนะครับ
แต่ก็ไม่ทิ้งสี่หกก็เอาเพิ่มเหมือนเดิม อันนี้ผมขอปล่อยแค่นี้ก่อน
แต่ ก็ปล่อยแค่สี่หกก่อนนะครับสองตัว
ครับ ปล่อยแค่สองตัวก่อน
นะครับ
ครับสี่หก
สี่หก
สามตัวถ้าใครชอบก็หนึ่งสี่หกแต่ผมปล่อยแค่สองตัวสี่หก
แต่ว่า สี่หกหนึ่งก็เลขสวยนะ
ครับ
เลข เอรหัสกสิณไฟหลวงปู่ด้วยนะสี่หก
ครับกระท่อมหลวงปู่
ครับ
หกสี่หก
หกสี่หก
ครับ
ออกบ่อยมากสามตัวเคยออกมาแล้ว
ครับ ก็สามตัวแหละที่ได้หลังคานะ
ครับ
ที่หลวงปู่บอกรหัสก็คือให้ผมตีเกราะเนาะ อันนี้เล่าย้อนหลังตั้งแต่สร้างกระท่อม หลวงปู่ให้ผมตีเกราะ หกครั้ง
อืม
แล้วบอกให้ไป ก่อไฟสี่มุม ก็เป็นรหัสกระท่อมนั้นเลยหกสี่หก
หกสิบหก
ครับพอดีออกมาหกสี่หกสามตัวก็ได้เป็นรหัสกระท่อมหลังเลยผมจะเขียนในฟ้า ไอ เขาเรียก กันศาสตร์นะ
ครับ
หกสี่หกก็อยู่ฝั่งทางนี้ถ้ามาก่อไฟก็มองไปฝั่งซ้ายก็จะเห็นอยู่ข้างบนหกสี่หก
ครับ หกสี่หก
ครับนี่แหละรหัส ผมให้ สี่หกเด้อเดี๋ยวเขียนตรงงวด
ให้ต่องวดนะครับ
ผมให้แค่สองตัว
สี่หกตัวสอง
สี่หก
สี่หกครับตัว
ครับถ้าชอบสามตัวหนึ่งสี่หก แต่ผมไม่เขียนพอหลวงปู่ให้เขียนแค่สี่หก อันนี้พี่ทัดฟันไหมฟันครับแต่ขอไม่เล่าดีกว่าเนาะพี่เนาะ
เดี๋ยวเรา เราช่วงช่วงปล่อยเนาะ
ครับช่วงปล่อยดีกว่า
แต่ว่าปล่อยให้เลขก่อน
ครับ
สี่หก ตัวเดียวนะครับ
สี่หก ครับ
แล้วเลขพญาบึ้งไปเที่ยวไปเที่ยวฟังโค้งกัน
ครับพญาบึ้งก็คือเปิดฝาเอ็ม
ตัวนี้เลยครับ
สองหนึ่งสาม
สองหนึ่งสาม
ครับ
เพราะว่าเขาไม่เอาออกมาเนาะ
ครับไม่เอาออกมาคือนานชั่วโมงกว่าเกือบสองชั่วโมงจนแบตเตอรี่หมดพอดี ผมก็ไม่ได้เอาสายชาร์จมาด้วยของผมก็หมด
แบตเตอรี่หมดเกลี้ยงจนเราทำอะไรไม่ได้
ครับก็เลย ไปขอขมาหลวงปู่ขอยกเลิก
ภารกิจก่อน
ภารกิจนี้
รองวดหน้ารอวันหน้า
ครับ ครับรอน่าจะอีกวันสองวันนั่นแหละ
ครับ
ครับก็ให้ เอฟ ซี พิมพ์รอไว้ก่อน ก็ดูตัวนี้ไปก่อนไปลาวพรุ่งนี้ เอ่ออะไรนะสองหนึ่งสาม
ลาววันที่เท่าไหร่นะ
ลาวพรุ่งนี้น่าจะวันที่
พรุ่งนี้ ยี่สิบสี่บ่
ไม่ไม่ถึงลำพียี่สิบ
ยี่ ยี่สิบสามโอ้ยี่สิบสามพรุ่งนี้
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองน่าจะยี่สิบสามครับวันศุกร์วันศุกร์ครับวันศุกร์
พรุ่งนี้ยี่สิบสามอืม ยี่สิบสาม
แล้วก็เลขที่ผมปล่อยครั้งแรกก็คือสี่หก
ปล่อยแล้วนะครับสี่หกสองตัวปล่อยแล้วนะครับพี่ทัด
ครับ ครับปล่อยแล้ว
ปล่อยแล้วสองตัว
เดี๋ยว เอฟ ซี บางท่านอาจจะ ไม่ได้ดูคลิปก่อนเนาะคือผมให้ ต่องวด ต่องวดผมให้ประมาณสามตัวมันมีสี่เก้าสองแล้วก็สองหนึ่ง สี่สี่ แต่ไปออก เก้า เจ็ดสองมันไปสลับเนาะสลับ ถ้าเจ็ดเก้าสองโอเคถูกแต่นี้เอา เก้าเสียงอะไรพี่ <laughs> เอา
ไม่เป็นไร
เอาเก้าไว้ไว้ข้างหน้าเอาสองไว้ข้างหลังเอาเจ็ดไว้ตรงกลาง แล้วก็ตชดสองหนึ่งมันออกศูนย์สอง
อืม
พอโค้งสุดท้ายผมก็ให้อีก มาดูดเลือดออกมาไอ้บริจาคเลือดเนาะ สามร้อยหนึ่งซีซีสามศูนย์หนึ่งแต่ออกศูนย์สอง
แต้มเดียว
ก็ก็ถือว่าใกล้สุดก็คือแต้มเดียว
เต็มแต้มเดียว อืม
ครับเฉียดแต้มเดียว แต่งวดนี้ผมให้สี่หก ถ้าหลวงปู่ให้ขึ้นให้ลงก็คือห้าหก
ห้าหก
<laughs> ครับ
สี่หก
ครับถ้าหลวงปู่ให้ขึ้นให้ลงคือห้าหกกับสี่หกไม่เกินนั้น หรือหกหกสี่
ครับ
ครับจำไว้เด้อ เอฟ ซี ผมไม่ได้เขียนผมเขียนแค่สี่หกตัวเดียว
ตัวเดียวนะครับซื้อลอตเตอรี่ไว้ก่อนก็ได้เด้อ
ครับ ครับที่ผมให้สี่หกนี้ผมฝันว่าหลวงปู่ให้ขับมอเตอร์ไซค์คันเก่าแค่นั้นผมบอกแค่นั้น
ครับ
ครับ คันเก่าก็คือเลขเก่าสี่หก ยังไม่ออก
อืม ครับ
ครับประมาณนี้
อ่ะโอเคสุดท้ายนี้ครับพี่ทัศน์มีอะไรจะฝากเอฟซี
ครับ อันนี้สุดท้ายนี้ก็ขอ
ไหมครับ
ขอบคุณพี่ขุมทรัพย์พญานาคเนาะได้ตั้งใจไปทำพญาบึ้งวันนี้แต่หลวงปู่ไม่ให้ยังไม่ให้ทำ
ครับ
ไม่ประสบผลสำเร็จวันนี้ก็ขอเลื่อนไปเป็น วันข้างหน้าอีกต่อต่อไปก็ให้ เอฟ ซี รอสักพักเนาะ
พิมพ์รอก่อนครับ
ครับพิมพ์รอก่อนแล้วก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่ดูชมกระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ สนับสนุนทุกๆอย่าง ในกระท่อมละสังขาร
ครับ
แล้วก็พี่ขุมทรัพย์พญานาคก็ได้ บางทีก็ เอฟ ซี ได้ฝากมากับพี่ขุมทรัพย์พญานาคก็ถึงมือผมเรียบร้อยแล้วไม่ว่าปัจจุปัจจัยไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่เสื้อกันนงกันหนาวที่พี่ ฝากมาก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงก็ ก็ได้ตอนนั้นเลยใส่ทุกวันแต่วันนี้ผมยังไม่ได้กลับบ้านก็ใส่ตัวเก่าไปก่อน
ได้ ครับ
ครับอันนี้ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงขอให้ท่านร่ำรวยร่ำรวยคิดสิ่งใดสมความปรารถนา เลขผมมีเข้ามีหลุดมีผิดมีถูกถ้าผิดก็ขอแก้ตัวใหม่ แต่ถ้าถูกก็ขอให้ท่านร่ำรวยร่ำรวยบางทีผมอาจจะพูดผิดพูดถูกอันนี้ก็ต้อง ขออภัยณโอกาสนี้ไว้ด้วยบางทีอาจจะผิดพลาดบ้างอะไรบ้างก็ขออภัย ขอโทษขออภัยด้วย ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับผมขอบคุณครับร่ำรวยร่ำรวยครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณพี่ทัศน์ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับลำลากันไปขอบคุณครับสวัสดีครับผม